เต็มบบไปตุ่นเอ้ย
อีกสามสิบวินะอีกสามสิบวิมันจะออกแล้วเตรียมเตรียม
ว่ากูทันปะว่ากูจะทันปะ
ทันพี่ทันทัน
มาดิที่เดิม
โอเคกำลังไป
เออสามสิบมันเพิ่งออกตัวแรกนะครับพี่แจ็ค
โอเค
อย่าลืมนะใครออกแล้วเรียกเรียกเลยนะเรียกปืนเลยเรียกพี่แจ็คเนี่ยพี่แจ็คไปแป๊บเดียวได้ศพละ
ไอไอไอซันไอซันมึงมานี่ก่อนนะมึงให้ตุ่นแยกรถไปก่อนดิแล้วมึงอ่ะมามาเล่นปืนในเมืองให้เพื่อนดิ
ได้ครับพี่ได้
เมื่อเมื่อกี้ผมกดที่เกมไปหาพี่กินแล้ว
ตำรวจตาม
ว่าผมด่า
ตำรวจไล่นะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าด่าแบบด่าหลุดเลือนไปอ่ะเขาบอกไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเคโอเค
ฮัลโหลพี่แจ็คก่อนก่อนรีมันถ้ามีเวลาคุยคุยกันอีกนิดไหมครับพี่มีเรื่อง
ได้ได้ได้ดิ
นิดนึงได้ครับได้ได้
เดี๋ยวแก้หน่อยแก้หน่อย
มันออกนะเจอไหมมันออกนะเจอบ้างปะ
ยังมันยังไม่ออก
ยังยังไม่สามสิบ
โฟกัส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 ตั้งใจดู
เอาไอ้เหี้ยเวลาประเทศเห็นสามสิบ
ฮะมึงเห็นไม่ตรงกับกูเหรอ
เก้ายี่สิบเก้าพี่แจ็ค
ผมเห็นสามสิบ
กูเห็นยี่สิบเก้านะ
เก้าสี่ห้าเก้าสี่เก้าเก้าสี่เจ็ด
มึงเล่นเวลาไหนเนี่ย
เฮ้ยทางโซนไหนนี่
สามสี่
มีออกปะ
เงียบเลยเหรอเงียบเลยเหรอเอาดิ
ดักด้วยนะต้องร้านสักไปดักแล้วใช่ไหมร้านสักอ่ะ
เฮ้ยต้องรับหนึ่งก่อน
อุ้ยหล่อนกบกบตีนาย
เออมึงรอไว้มันมีหลายคนไอ้ร้านร้านสักอ่ะร้านสักมีใครไปดักป่ะร้านสักข้างบนตรงอันนี้
มา
แลนเราก็มีจุดออกนะพี่หน้าแลนด์มาร์กอะ
เราเออถึงสามสามนะถ้าสามสามปุ๊บ
มีใครดักหน้ากระดาษยังมีใครดักหน้ากระดาษยัง
สนามบินล่างเงียบนะไม่ไม่มีมานะ
ใครโผล่เลยเหรอแสดงว่ายังไม่ออกเว้ยรอแป๊บนึง
อีกนิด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 
จริงมันควรจะมีคนอยู่ที่ซีซีดูด้วยว่ามันออกเปล่าเว้ย
ไม่พี่ผมผ่านอยู่
ดักกระลาดได้ดักกระลาด
บ้านนะบ้านนะบ้าน
โอ้ย
ฟังฟังกูขอคนนึงกูขอคนนึงกูขอคนนึงตรงกู
เอ้ยมีมีใครมาบ้ายตรง
ดูตรงนั้นมานะ
เห็นปะข้างแรงดำข้างแรงดำมาด่วนเลยเร็วๆตรงปั๊ม
ลองไปลองไป
ปั๊มตรงปั๊ม
กำลังกำลัง
ซันซันซันถึงก่อนพี่เอาดิซันถึงก่อนพี่เอาดิ
มันลงมันลงพี่อ่าตรงไหนนะพี่
กูส่งโลให้ตุ่นเอออยู่ตรง
ล่างมันออกนะเบลเบลล่างมันออกนะเบลล่างมันออกนะ
ตู้ไฟ ตู้ไฟ
โหลโหลโหลมีใครปืนมาได้ปะใครที่ออกเรียกเพื่อน
นี่ตรงสอนอสอนอใหม่เพื่อนสอนอใหม่
ผมเอาก็เพื่อก็เพื่อขอคนนึงก็เพื่อขอคนนึงด่วน
คนนึงได้ไหมตรงปั๊ม
พีทพีทมามาดูก่อนพีทเดี๋ยวมันเอาออกอย่าง
กลางเมืองซันกลางเมือง
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ปั๊มแลนดำปั๊มแลนเขียว
ไอ้
ไอ้ตำรวจใหม่หน่อยตำรวจใหม่อยู่ไหนตำรวจใหม่อยู่ไหน
อยู่ตรงไหนแล้ว
ใครที่ไม่รู้ทางอ่ะใครที่ไม่รู้ทางบอกเบอร์แล้วก็ส่งที่ไป
ป๊อปปูล่าอยู่ไหนป๊อปปูล่า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหน่อย
นี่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 ในนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาดิจอนจอนมาดิกูมาแล้วจอน
อ่าไม่ใช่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 
ไง
ไอซีเราไปเลย
ไหน
ทักไปหาเพื่อนให้เพื่อนส่งจีเลยใครไม่รู้ทางอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่มัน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 รู้เฉยอ่ะแบบโทรศัพท์ไม่ถืออ่ะ
ตัวออกตู้นะได้ตัวออกตู้ตัวหนึ่งนะ
อยู่อยู่อูกลางเมืองพี่อูอูกลางเมืองพี่อูกลาง
ผมได้ตัวหนึ่งนะพี่ผมได้ตัวหนึ่งแล้ว
ใครได้ศพแล้วไปช่วยเพื่อนต่อเลยไปช่วยเพื่อนต่อไปช่วยเพื่อนต่อ
โอ้เบิ้ม
ออกไปรอเลยได้ปะ
มีเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่มีคนเฝ้าหน้าแลนด์ยี่สิบเอ็ดบ้างไหมมันออกบ้างไหมหน้าแลนด์ยี่สิบเอ็ด
กลางเมือง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตรงมีไปโน
พี่พี่พี่น้ำตรงไม่ห่อนะมีใครห่อได้ก่อนปะเก็บเก็บผมมา
ไม่ได้งั้นอ่ะค่อยกลับมาดู
สวยสวยเฮีย
เฮ้ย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 มึงบอกดิมึงบอกดิมึงบอกมึงมึงรอส่งเลยมึงรอส่งคลิปเลยไอ้สัตว์
เวลาเวลาไม่ตรงสัตว์
โดนนะพี่
เหลือเวลาอีกสอง
เดี๋ยวผมเอาให้พี่จัดเลยของคมเป้ง
ห่อนะใครได้ศพมาห่อแล้วไปอุ้มเลย
ขวาได้รู้นี่ไงรู้นี่
ไหม
ลาออกเสร็จปุ๊บไปเอา
หรือหรือเอางี้ก็ได้เอางี้ก็ได้ใครที่แบบอยู่ใกล้ๆบ้านเดี๋ยวผมอุ้มให้
ของของของกูมันโดดลงน้ำประตูหนึ่งนะ
มีใครได้ศพไหมให้ให้ผมอุ้มเปล่าหรือว่าจะอุ้ม
ไม่ไม่ห่อไปก่อน
คาตีนไว้ก่อนคาตีนไว้ก่อน
ห่อให้ห่อนะ
คาตีนไว้ก่อนดิแป๊บนึงไอ้เหี้ยรอทีนึงดิรอทีนึงแป๊บนึงรอทีนึง
รอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูดูเวลาให้ดูเวลาให้
อูกลางไปไหนแล้ว
หมดได้หมดแล้วได้หมดแล้วอูกลางได้หมดแล้วอูกลางได้หมดแล้วขาดตรงไหนบ้างตรงไหนอยากช่วยเปล่าเร็วๆมีห่อป่ะไอ้เจมีห่อตัวป่ะ
มีปะ
มีครับพี่มี
รอห่อนะรอห่อนะ
ได้ครับ
สนามบินล่างเงียบกิ๊บ
เฮ้ยห่อดิห่อดิสามสี่ห่อห่อดิลงลงห่อดิลงห่อดิใครมีศพห่อดิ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 
เลยเดี๋ยวไม่ทันห่อดิรีบห่อดิรีบห่อเลยใครไม่ศพรีบห่อเลย
ที่เหลือครบเพื่อนนะกลุ่มใหญ่ที่เหลือครบเพื่อนนะห่อดิ
ไม่ดัก
จะให้รวมดักช่วยเพื่อนไหนไหนอะพี่เล่นนอก
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
โอ้มันมีมือถือเพื่อนเราไม่ปล้นพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเมื่อกี้ไม่เขาโทรศัพท์
ว่าว่าไงพี่โปโล
ไม่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนู้นตัวนู้นที่โดนตัวนู้นตัวนู้นตัวนี้ไม่ใช่
มันจะได้
ปกติตัวนี้ปกติมั้ง
ตะแกรงหรือว่าจะเล่นกระจายดี
เล่น
ได้หมดได้หมด
เล่นอะไรก็ได้ที่มันเล่นง่ายเนาะตอนเนี้ยมึงรีบสั่งดิ
มันเกมตัวหนึ่งนะมันเกมตัวหนึ่งพี่มันเกมตัวหนึ่ง
ได้มาอีกศพหนึ่งได้มาอีกศพหนึ่ง
ห่อดิห่อดิห่อดิห่อ
รีบห่อเลย
ห่อเร็ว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 มีเวลาสามสิบวิเร็ว
เอ่อตอนวงแดงตรงป๊อปปูล่ามีฮอด้วย
พี่ห่อเลยพี่
ได้ได้
ให้ประมูลอุ้มได้ป่ะถ้าจะเล่นในเมืองอ่ะถ้าจะเล่นในเมืองให้ประมูลอยู่ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
หน้าแลนหน้าแลนหน้าแลน
นัดตัดสินใจเลยนะกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เจอตะแกรงกลุ่มใหญ่เจอตะแกรง
มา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 ตะแกรงดิไอ้ตรง
ตะแกรงเล่นตะแกรงเล่นในเมืองเล่นในเมืองเลยเล่นในเมืองเลยเล่นในเมืองเลย
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเทศศพมาให้
ฟัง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 นะตัวหลุดมันตอนเนี้ยตอนเนี้ยพวกมันกำลังจะเหินมาช่วยเพื่อนเว้ยตรงกูประมาณสี่คัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟิร์
อยู่ตรงเนี้ยใต้ใต้คาสิโนนะตรงใต้คาสิโนตรงไฮเวย์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มาตะแกรงนี่ใครไม่รู้ทักเบอร์ผมมาดิไอ้ใต้คาโนเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองอ่ะเจ็ดเก้าสอง
ตอนนี้ตะแกรงคอแท็กหนึ่งรับที่ แอล จี อาร์ นะคอแท็กหนึ่ง
ข้างล่างสนามบอลอ่ะข้างล่างสนามบอลอ่ะ
กูจะเข้าเมืองนะ
สนามบอลอ่ะตะแกรงตรงรถประมูลอ่ะมามามาตรงผมหน่อยมาตรงผมหน่อยเจ็ดใครไม่รู้เจ็ดเก้าสองตัวแล้วก็สอง
มีแม่ขาวแลนมินนะ
มีแม่ข่าวแลนด์มินครับพี่
เฮ้ยกลุ่มใหญ่รีบเซตเด้กลุ่มใหญ่รีบเซตเด้
ตะแกรงไงตะแกรงไงใครยังไม่มาไอ้กินบอกเบอร์มาอีกรอบ
ตอนนี้เล่นอยู่เขาเขื่อนโดนแม็กไล่หนึ่งคันกับพออีกหนึ่งลำ
มึงมึงเอาเขื่อนมึงก็ลงมาดิมึงลงมา
ไม่เดี๋ยวกูเองกูเองกูขวาไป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 
เดี๋ยวมา
แล้วผมขอให้พี่แจ็คเฉย
อยู่เยอะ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 อยู่
ชิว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 เดี๋ยวกูเล่าให้มึงมึงรีบห่อดิมึงรีบทำเหี้ยทั้งอย่างรีบรีบกลุ่มใหญ่อะเร็ว
เฮ้ยใครขับรถไม่ไหวขับมาตะแกรงนะเว้ยวนมาตะแกรงนะเดี๋ยวเพื่อนบังให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเทรดให้ก็ได้กูประมูล
หลังเรา
ให้ได้นะ
สามสองคันพี่
ไม่ใช่ประมูลนะส่วนอะไรรถประมูลให้ประมูลเลย
ข้างหน้าคันหนึ่ง
ให้ประมูลให้ประมูลถือเลย
มีใครยังไม่ได้มาตะแกรงไหมบอกหน่อยจะได้ให้เบอร์
ตอนนี้โดนไล่สามคันพอลำหนึ่ง
ตะแกรงตะแกรง
เขาเขื่อนเขาเขื่อนเขาเขื่อน
สามนาที
โดนนะผมโดนนะตะแกรง
สวยใครยังไม่มาใครยังไม่มาพูดนะพูดนะใครยังไม่มาตะแกรง
ผมโดนหน้าแลนนะหน้าแลน
ส่วนใครจะให้เทรดศพผมผมอยู่ตะแกรงแล้วประมูลอยู่ตะแกรง
ใครโดนอะไรแล้วมันจะ
ใครโดนอะไรใครโดนอะไรหน้าแลน
หน้าแลนมัน
ใช่อยู่ตะแกรง
กินโดนอะไรกินโดนอะไร
อยู่ตะแกรงพี่ลงมาแล้วพี่ก็ขึ้นมาผมเลยก็ได้
โดนเพื่อนโดนหน้าแลนอ่ะเพื่อนโดนหน้าแลนเรามาดิมาดิ
มึงก็ไปรวมตะแกรงเพื่อนดิ
บอกมาตะแกรงไปไหนกัน
มาตะแกรงไม่ต้องไปช่วย
เฮ้ยมึงดิค่อยๆพูดดิไอ้สัส
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเบาๆดิทีละคนดิหนัวทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์มึงจะโลกคุยกันนักหนาเนี่ย
เนี่ยมึงโฟกัสเคสอุ้มดิมึงจะไปเล่นกับมันทำไม
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกันขนาดนั้นไอ้สัตว์โลกอะไรขนาดนั้น
ไม่เราตัดเลยนะ
ผมต้องอุ้มใหม่ครับพี่
โหลไม่เงียบๆดิกลุ่มใหญ่มึงมาเราดิบ้านหัวใจบ้านหัวใจ
มาเดี๋ยวกูไปหามามาเดี๋ยวกูไปหา
เออเซ็ตรอเลยนะ
ช่วยหน่อยแกรอรับกูหน่อยรอรับกูหน่อยน้ำมันหมด
ได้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 มามามา
ตรงผมแท็กซี่
ตะแกรงกูมานะตะแกรงกูมานะตะแกรงกูมานะ
ไปเติมมาให้หน่อยรถกูไปเติมมาให้หน่อยรถกูไปเติมมาซ่อมให้หน่อย
ตะแกรงมาตะแกรงมาตะแกรงมา
โดนบล็อกด้วยบล็อกด้วยดิบล็อกด้วยดิ
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตำรวจดิพยายามแกงอ่ะชนตำรวจประมาณพอแล้วก็กลับมาพอพอพอไปไกลแล้วเพื่อนรอดปะคนไปอ่ะ
มันโลกมันโลกมันโลกเยอะนะพี่แจ๊ค
เฮ้ยแลนเขียวแลนเขียวแลนเขียว
ไปดิไปดิฟังเพื่อนดิฟังเพื่อน
วนกลับไปอีกรอบวนกลับไปอีกรอบ
กูกลับมาแล้ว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 
เลยนะมึง
สองหนึ่งตัดแม่ขาวหน่อยแม่ขาวแม่ขาว
บอกดิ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 ได้สอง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 บอกบอก
พี่แม่ขาวตก
รอใหม่พี่มันจะรอมันจะรอ
แกงตามนะ
กลับไปเซตใหม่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 
อุ้ย
โดนเห็นป่ะข้างหลังบอลเห็นป่ะมึงไปปานี้ข้างหลังบอลเห็นป่ะข้างอ่ะ
บ้านหัวใจบ้านหัวใจบ้านหัวใจเฮีย
เห็นอยู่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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
นี่โล่งมากนะบ้านชิลมากเลยตอนนี้
อ่าวันนี้ซันแกงตะแกงตะแกง
เฮ้ยแตกแตกสองละ
ตะแกงใหม่กลับตะแกง
จะกลับจะกลับไปตะแกงมาเซตดิเซตดิเซตดิตะแกงเซตดิตะแกงเซตดิ
ที่ผมอุ้มอยู่ไงพี่
ตายให้หน่อยตายให้หน่อยตะแกงอ่ะสวยพวกผมลงข้างล่าง
อุ้มน้องแมวไหม
ท่อน้ำหลังสนอพวกผมลงท่อน้ำหลังสนอ
ตัวชนตกเลย
แล้วสะบัดคันเสียงเกม
มากตะแกงดึงเยอะมาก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 
มึงลงมาท่อหลังสนอได้ปะ
ส้มหลังสนอนะกับพี่เซนอ่ะเต็มเลยนะ
ขึ้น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 หนาบอล
พี่แจ็คโดนมันเชื่อหน่อยดิเห็นปะหลังนะ
เฮ้ยรอรับพี่แจ็คหน่อยดิรอรับพี่แจ็คหน่อยดิน่าจะไม่ไหวรอรับพี่แจ็คหน่อยรอรับพี่แจ็คหน่อย รอรับพี่แจ็คหน่อย
ท่อหลังสนอนะ
ไม่ไหว
ไอ้ใต้ล่างตะแกรงเลยรอรับพี่แจ็คหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ช่วยพี่แจ็คดิช่วยพี่แจ็คดิช่วยพี่แจ็คดิ
ขาได้หมดขาได้หมดขาได้หมด
เป็นพูดเลย
ตอนนี้นอกเมืองอุ้ม
โอ้ยนวลเนี้ยครัวซองจัด
เออชนดีๆอย่าชนพี่แจ็คอย่าชนพี่แจ็คเอาแค่ตำรวจ
เขาเขาถมเคสพี่นะเขาเขา
แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยื้อได้ยื้อได้ยื้อได้โถมก็ดึงตำรวจแค่นั้นรอเทรดรอเทรดรอเทรดเคสจะอยู่ไหนนะเคสจะ
ไม่ไม่ผมไม่ฟังฟังไม่ไม่ไม่ฟังฟังไม่เงียบก่อนฟังผมนะผมเป็นคนอุ้ม มึงหาเซ็ตคันหนึ่งก็ได้ขอคันหนึ่งให้ผมเทรดขึ้นอ่ะ ขอคันเดียวได้ไหม ที่ไหนก็ได้มึงพูดดิ
อยู่ไหนมามึงมากับกูได้สิครับมาอยู่ไหน
ข้างหลังสอนอเนี่ย
เซ็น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 ไปเซ็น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 ไป
Last year I was on my ass, I was doing bad, I remember. Said a prayer, I sped past, cash in the
อุ้ยใครเอาลูกซองยิงกูวะ
ใจครับใจครับใจครับตำรวจผมไม่ได้อุ้มครับผมบอกให้ครับผมบอกให้ไม่ได้อุ้มครับไม่ได้อุ้มครับไม่ได้อุ้มครับบอกให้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 ครับไม่ได้อุ้มครับไม่ได้อุ้มบอกให้ครับบอกให้ออกให้ออกให้ครับบอกให้ครับไม่ได้อุ้มครับไม่ได้อุ้มครับบอกให้ครับไม่ได้อุ้มบอกให้ออกให้ครับบอกให้ครับบอกให้ครับบอกให้ไม่ได้อุ้มครับ เฮ้ยไม่ใช่ผมเฮ้ย เอาขายกันทำไมอ่ะ เอา
มีช่วยเหลือหรือเปล่าคนอุ้มผมจับไปแล้ว ยัดเจียวนะ
โอ้ยโดนขาย
โดนแม็กฟ้าแม็กดำแม็กแดง โดนโคตรเยอะเลยแม็กอะ